ช่างหนึ่งจัดให้ไม่ว่าไกลแค่ไหนแค่มีใจรักสิ่งก็เรียกถึงบ้านรับซ่อมตรงรุ่นงานเนียนทุกด้านจะเครื่องจะไฟไม่เคยปล่อยผ่าน Nmax Aerox Lexi สายซิ่งก็มาเราเข้าใจปัญหาแก้ได้ทุกงานไล่ชุดข้างครบ service ก็หวานจบในอู่เดียวไม่ต้องวิ่งวนเรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานที่ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถจบถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่ม รับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่ม รับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย อู่ช่างหนึ่งยินดี ช่างหนึ่งจัดให้
คันนี้ก็เข้ามานะครับ มีอาการสตาร์ทติดยากนะครับ ตอนแรกสันนิษฐานว่า ชุดรันเวย์สตาร์ทนะครับ แล้วก็อาจจะมีวาล์วรั่วนะครับเขาบอกว่าสตาร์ทติดยากแค่ตอนสตาร์ทครั้งแรกนะครับ หลังจากนั้นก็สตาร์ทปกตินะครับ เราก็ตรวจเช็คฝาปกตินะครับ มาตรวจเช็ครันเวย์สตาร์ทนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก็แจ้งลูกค้าเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจัดหารันเวย์สตาร์ทให้นะครับ แล้วก็ประกอบแล้วก็คราวนี้ก็มา test อีกทีหนึ่งนะครับว่าสตาร์ทติดปกติไหม อ่ะรถคันนี้เข้ามานะครับ เบื้องต้นเคยทำเครื่องกับเราไปนะครับ ฟิตท่อนบนใหม่นะครับ เป็นเสื้อลูกเดิม ห้าสิบแปด มิลปลอกเหล็กนะครับ แล้วก็ท่อนล่างนะครับ ไม่ได้เบิกข้อเหวี่ยงใหม่นะครับ แต่เบิกก้านใหม่อัดก้านเข้ากับข้อเหวี่ยงเดิมนะครับ รถก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สตาร์ทขี่ได้ปกติเงียบนะครับ แต่มีอาการสตาร์ทยากนะครับ อ่า เราสันนิษฐานไว้เบื้องต้นนะครับ ลูกค้ายังไม่เคยเปลี่ยนรันเวย์สตาร์ทนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งเราก็สันนิษฐานไว้เบื้องต้นนะครับ ว่าอาจจะเกิดจากจุดที่เราทำนะครับ อันนี้เราก็จะเคลมให้นะครับ ถ้าเป็นจุดที่เราทำเราก็จะรับผิดชอบให้ ก็ทำการเปิดเสื้อเปิดฝาดูนะครับ เบื้องต้นว่าวาล์วรั่วหรือเปล่านะครับ ว่าคันนี้ก็มีบทวาล์วใหม่ด้วยนะครับ ตรวจสอบแล้วนะครับ วาล์วไม่รั่วนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ เป็นจุดที่ผมทำก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็มาเช็คชุดรันเวย์สตาร์ทนะครับ ถ้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ ถ่ายไว้ให้ดูนะครับว่ารันเวย์สตาร์ทนะครับ มีการ เสียหายจากสปริงนะครับ ก็จะทำให้สตาร์ทติดยากนะครับ ถ้ามันหมุนรอบได้ครับ ก็จะสตาร์ทติดปกตินะครับ อันนี้ก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ ลูกค้าก็ไม่ได้มีงบมากนะครับ ก็จัดรันเวย์สตาร์ทมือสองไปนะครับ แล้วก็รางชุดข้างนะครับ แล้วก็ประกอบชุดฝาให้ใหม่นะครับ แล้วก็ไล่ระบบน้ำนะครับ อันนี้ก็ทำการประกอบอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวประกอบแล้ว จะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ลูกค้าบอกว่าสตาร์ทยากนะครับ เดี๋ยวเราประกอบแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ประกอบแบบสมบูรณ์นะครับ ก็เอาแค่เครื่องติดให้ดูก่อนนะครับ อ่ะสตาร์ทครับ อ่ะเดินเบาปกตินะครับ แล้วก็เสียงดังจากชุดข้างนะ ยังไม่ได้ใส่ฝาครอบนะครับ เดี๋ยวให้น้องสตาร์ทอีกรอบหนึ่ง อ่ะให้น้องสตาร์ทอีกรอบ อ่ามือเดียวนะครับ ไม่ได้เร่งนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test นะครับ ว่าสตาร์ทมือเดียว ติดไหมครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับกำเบรก มือเดียวนะ กดสตาร์ทนะ อ่ะติดง่ายๆเลย ประมาณนี้ อ่ะให้ดูใหม่อีกรอบ นี่ ง่ายๆเลย ก็ส่งงานได้ครับ ก็เร่ง อ่า ประมาณนี้เลย
ก็ฝาก YouTube ของร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ หรือ เอ็น เอส แซด Racing Shop นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ